กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมก็อยู่ผมนารูโตะเวอร์ชันใหม่นะฮะผมก็ตัวละครมันก็จะคล้ายๆกันนั่นแหละแต่ฉากดูแล้วก็รู้แล้วว่าฉากเป็นเวอร์ชันใหม่นะฮะก็ใครจะเล่นเกมนี้ก็มีโค้ดอยู่โค้ดเดียวนะผมเนาะเดี๋ยวแจกในคลิปแล้วกันนะฮะก็ก่อนอื่นจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยนะสำหรับ OverTopup นะมีทุกเกมนะไม่ว่าท่านจะเติมเกมรายๆเดือนนะเกมใหญ่ๆใน store ไทยมีหมดนะทักไปที่เพจจะมีแอดมินคอยบริการท่านแล้วก็สะดวกรวดเร็วปลอดภัยเติมเกมเติมไวต้อง OverTopup นะครับผม ไปดูเกมกันนะจ้า โอ้โห เซิร์ฟเวอร์ 1,100 อะไรมันจะเยอะขนาดนั้นเชียวนะฮะ1,100 นี่ ดูทรงแล้วมัน renovate ฉากใหม่หรือเปล่าเนี่ย แต่อันนี้ผมก็ไม่เคยเล่นนะ เห็นเป็นภาษาจีนแล้วก็มีโค้ชให้ด้วยนะเห็นไหม ฉากหลังมันสวยอะ ผมก็ไม่เคยเล่นนะเวอร์ชันฉากแบบนี้นะ โอ้แต่ว่าเซิร์ฟนอกแม่งปาไปพันแล้วอะ อันนี้ไฟล์ APK นะครับผมเนาะ ไม่มีใน store ไทยนะฮะ เนี่ยไม่เคยเล่นนะ ฉากหลังแบบเนี้ย โอ้เซิร์ฟแม่งปาไปพันอย่างว่านารูโตะคนมันเล่นเยอะนะยิ่งคนจีนเนี่ยโอ้ เซิร์ฟขึ้นปุ๊บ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 เลยนะฮะ ต้องห่วง นะฮะ ก็แจกตัวนี้มานะฮะไม่รู้ตัวอะไร ก็เล่นตามที่เขา จัดให้แล้วกันนะฮะ ฮะเรามีตัวนี้ด้วยเหรอ ใส่วุธไปนะฮะ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวฮิวนะผม ทำไมหน้าตรงนี้มันเป็น หน้าแบบสวยๆเท่ๆวะพอลงไปใส่หน้ากากเฉยเลย นี่ฮะ skill น้ำแข็งนะฮะ skill ทำดีเนาะทำสวยอยู่นะ แต่ติดภาษาเนี่ยภาษาจีน <laughs> แฟนคลับนารูโตะไม่ควรพลาดนะฮะภาษาอะไรก็ <coughs> เคยบอกไปแล้วว่าถ้ามีมือถือเครื่องเดียวก็ ใช้แท็บใช้แท็บ Translate นะฮะมันจะมีปุ่มข้างๆด้านข้างๆเนี่ยครับผม ลอยๆออกมาแล้วก็กดแปลได้เลยนะมันก็จะแปลให้เนาะ สำหรับใครมีมือถือ2เครื่องก็ไม่มีปัญหาโหลด Google Lens ได้เลยนะฮะ ได้ตัวนี้เว้ย พอใช้ได้ นะทีมเราก็จะมีครบแล้ว โอเค จัดไป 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 ซุปนี่ฮะ อ๋ออันนี้ตัวฮิวเฮ้ยแปลกเว้ย ปกติตัวหลังมันจะฮิวใช่ไหม ไอตัวเขียวไอนี้แม่งฮิวอ่ะ แสดงว่าต้องเอาตัวฮิวไว้ด้านหลัง นี่ฮะก็เป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์นะฮะเราทำตาม quest ที่เขาแนะนำ ก็จะปลดอาวุธถ้าไม่ตายมาให้ใช้เนาะพัดแดงนะครับผม buff เขาให้ buff เขาให้นะไฟฟ้าช็อต ก็แจ่มดีนะเล่นได้เรื่อยๆสำหรับ สาวกนารูโตะนะฮะ ไม่ควรพลาด ไม่รู้ว่าเป็นเวอร์ชันอะไรเป็นเวอร์ชันไหนแม่งผมจำฉากจำอะไรอย่างเดียวนะฮะ ฉากนี้เป็นเวอร์ชันไหนผมก็ไม่เคยเล่นนะ นี่แจกตัวน้ำแข็งนี่ก็โอเคนะ ไอ้ยะนินจาปามีดนะฮะ แสดงว่าต้องมีท่าเดียวกันด้วยมันมี buff เหมือนมี buff ท่าเดียวกันนะ ใส่ไปเลยนี่ครับจัดไปอีกครับผม ตัวนี้แบกได้ โถหมดครับผม นี่ refresh 5 ครั้ง เราต้องซื้อสีม่วงๆใช่ปะ อันไหนวะ มันใช้อันไหนไม่รู้นะ EXP ผมก็ไม่กล้าซื้อว่ะ อ่ะตอนนี้เกมมันอันนี้แล้วเนาะ ไปดูว่าใส่โค้ดตรงไหนวะ <laughs> นี่ไงเห็นของขวัญแล้ว น่าจะใช่นะครับผม โค้ดแจกในคลิปนะครับผมแลกกันกับ1ไลค์นะฮะกับ1 sub นะฮะ เป็นการตลาดขออภัยด้วยนะฮะในความไม่สะดวก ไม่รู้ว่าโค้ดจะใส่ได้หรือเปล่าไม่รู้เลยนะฮะ เฮ้ยได้ว่ะได้2ใบได้200โธ่ อนาจใจ นี่ฮะเดี๋ยวเราทำอีก quest หนึ่งแล้วก็จะได้พัดมาแล้ว อ๋อมันให้เปิดกระชาพอดีเลยครับผม เฮ้ย เอ้าแล้วโค้ดที่ผมใส่ไป นี่เหรอใบนี่เหรอ อ๋อมี2ใบโอ้ย เฮ้ยมันเป็นใบอะไรวะเนี่ยได้5ดาว เฮ้ยใบแจกผมฟุกได้5ดาวว่ะ เออแจ่มเลย อันนี้สายเติม แจ่มเลยครับผม แต่ตัวนี้อาจจะไม่เก่งมากนะ อะไรวะ เราก็ไม่รู้ว่า EXP มันใช้อะไรอ่ะ เนี่ย ไม่รู้จะซื้อยังไงด้วย ไป นี่ได้ พัดมาใส่แล้วนะฮะ ต่อไปก็อาวุธชิ้น2ก่อนจะไปสู้ก็ นี่เลย ตัวใหม่ โอ้โห แรงว่ะ โอ้โห เฮ้ย เจ๋งดีว่ะ สบายเลย ใครเปิดได้ตัวนี้นะครับผม ถ้าไม่ได้ก็รีนะครับผม รีใส่โค้ดเอา จนกว่าจะได้ตัว5ดาวดูดิ แม่งโคตรแรงอ่ะ ขนาดผมยังไม่ได้อัพ ผมยังไม่ได้อัพเลเวลเลย เลเวลมันหมดนะ EXP หมด นี่ใส่อาวุธ อันนี้ไปก่อนนะฮะ จัดรูปแบบทีมได้นะครับผม พยายามเอาฮิวมาตัวเอามาอยู่หลังดีกว่า ดูอ่ะ ผมแค่เลเวล11เองนะ โอ้โห มันแล้ว น่าจะมีภาษาไทยว่ะ สาได้ตัวดีนะฮะ อันนี้ก็รับไปนะผม เศษนะฮะ ดู damage คนเดียวเลยฮะ <laughs> เฮ้ย ตัวนี้แม่งเอาเป็นตัวกวาดล้างด่านได้นะ อันนี้เป็น quest รายวัน นี่ไง แจก ดูสิ เฮ้ย หมดอีกแล้ว ผมจะลองไปแจมซื้อดูดิ EXP อันไหนวะ มีแต่ใบกระชาครับผม150ไม่ใช่ เออ ใช่ อันนี้หรือเปล่าวะ ผมลองซื้อซิ หรืออันนี้นะฮะ ไม่แน่ใจ เอาเปิดกระชาตรงไหนอะ อ้าวเวียนแล้ว เปิดกระชาตรงไหนวะ ลืมเลยเนี่ย เอ้าเวรกรรม ลืมแล้วผม เออ นี่ไงเจอแล้ว โอ้โถเอ้ย มาอีก5ดาว โห นี่4ดาว เอ้ย3ดาวนะฮะ โห <laughs> หมดเกลี้ยงนะฮะ หมดตูดแล้ว ดวงมีแค่นี้นะผม โอ้จะปลดอันนี้สักหน่อย ไม่เป็นไรครับผม ยังไงเราก็ไม่ตายนะ เก่ง เก่งช่วงแรกด้วยดูดิ ตุ้มกวาดล้างหมู่ตายห่างหมดเลยครับผม งานสบายเลยครับผม ใครมีตัวนี้นะ รีหามาฟาร์มด่านก็โอเคนะ login 7วันนะฮะ แจกอะไรนะครับผม มีแจกตัวละคร5ดาวด้วย นี่ก็ ไม่รู้อะไรอะม่วงๆ ต้องเล่นเรื่อยๆถึงจะรู้นะฮะ แมวนางกวักนะครับผม VP ฟรีเปล่า โอ้โหนี่สายเติมเงินเพียบเลยนะ นี่ฟรีตรงกล่องแดงๆเนี่ยผม รับอั่งเปามา สนใจลุยต่อดีกว่านะฮะ อันนี้กล่อง AFK รับไปด้วย โอ้โหเจอผีเสื้อ โอ้โหทีเดียวตายนะฮะ ตัวผมแม่งโคตรโกงอ่ะนะฮะ เก่งเกินตูมเดียวหายนะฮะ <laughs> ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวเชียวนะฮะเวอร์ชันนี้ก็โอเคนะ ก็ใส่โค้ดเลยครับผมมันจะมี2ใบให้เปิดก็เปิดตามนั่นแหละ ตามยถากรรมเรานะฮะ ได้ก็ได้ไม่ได้ก็รีใหม่นะครับง่ายๆเลย สมัครเรื่อยๆ อ้าวได้นารูโตะสีดาวมานะผม เดี๋ยวลองนารูโตะสีดาวก่อนนะครับผมเฮ้ย <laughs> กดผิดนะฮะ นี่ก็บัฟ ธาตุเดียวกันนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นโหมด arena นะ ตั้มก็ให้ สวยงาม ก็ไม่ต้องสู้เลยมากครับบน arena เดี๋ยวผมจะเอานารูโตะมาแทน ตัวไหนดีวะ โอ้แทนตัวไหนเลย โอเค ดูนินจาแยกร่างนารูโตะก่อนนะ ไม่ได้ดูครับไอ้นี่ฆ่าตายหมดเลยครับประมาณนี้แล้วกัน <laughs> ก็ใครเป็นสาวกนารูโตะไม่ควรพลาดสำหรับเวอร์ชันนี้นะฮะ เลือกเอาเซิร์ฟเวอร์แม่งมีเป็นพันเลยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม